สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับผมแหมเมื่อเช้าเราก็หวีดกับ เอ็ม ที วี ไปแล้วนะฮะ ตกเย็นนะฮะแอดขอมาหวีดอีกรอบแล้วกันนะครับ กับ Marie Claire Korea นั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นฉบับพิเศษด้วยนะครับ เป็น Special Beauty Issue นะฮะ สองพันยี่สิบห้า ครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการจับมือกับ Louis Vuitton ด้วยนะครับผมแม่ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์คู่บุญของน้องไปแล้วนะครับนะก็ลิซ่าเนี่ยปรากฏเป็นแบบว่านางแบบของหน้าปกเลยนะฮะ เป็นฉบับแบบ special นะฮะ อื้อหือ แอดนี่ชอบจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นการ collab ระหว่างนิตยสารกับแบรนด์ high-end ด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ฉบับนี้เนี่ยมี สี่ เวอร์ชั่นให้สะสมกันเลยนะครับ แบบว่าหน้าปกแบบ A B C D เลือกได้เลยนะฮะ แต่ละรูปที่แอดขึ้นให้ดูบอกเลยว่าสวยทุกรูปนะฮะ โดยแต่ละอันเนี่ยก็นำเสนอเขาเรียกว่า character ของลิซ่าที่มีความแตกต่างกันนะฮะ ในมุมมองที่แตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็การร่วมงานกันครั้งนี้ถือเป็นการพบกันครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์เลยฮะ ระหว่างลิซ่าแล้วก็โลกแห่งความงามนั่นเองครับ ที่ Louis Vuitton เนี่ยถ่ายทอดออกมาในแบบเขาเรียกว่าภาษาความงามที่กว้างไกลและอิสระยิ่งกว่าเดิมอะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบรรยากาศของหน้าปกแต่ละอันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความสง่างามแบบ elegant จริงๆนะฮะ แล้วก็ออกแบบเล่าเรื่องความงามแบบของลิซ่าเนี่ยออกมาได้ดีจริงๆผ่านคอนเซปต์ของ Louis Vuitton นั่นเองนะฮะ แต่ลุคที่ถูกถ่ายทอดออกมาเนี่ยสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ในวงการแฟชั่นเนี่ยเขาก็บอกกันว่าน้องนี่สวยและเปล่งประกายจริงๆนะฮะ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยแบบสุดขีดไปเลยนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้น้องทำงานหนักมากครับผม บอกเลยว่ามีให้หวีดกันทั้งวันนะฮะ ไล่เรียงกันมาเลย ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งกับ Best K-pop ของน้องด้วยนะฮะ พูดถึง Best K-pop ก็มีหลายๆคนแอบบ่นเหมือนกันนะครับ บอกว่าเอ๊ะน้องทำไมได้ Best K-pop ในเมื่อน้องหลุดจากคำว่า K-pop ไปไกลมากๆแล้วเนาะ เพลงที่ได้ก็อย่าง Born Again อย่างนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็น K-pop หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนตัวก็แอบคิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆน้องก็เขาเรียกว่าสากลไปแล้วไม่ใช่แค่ K-pop เนาะ แต่ว่าด้วยความที่แอดอาจจะมองว่าเขาอาจจะมองว่าน้องเนี่ยก็ยังเป็นศิลปินที่อยู่ในระบบของ K-pop อยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ก็เลยมอบสาขานี้ให้กับน้องเนาะ เอาเป็นว่าได้รางวัลก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับนะ แล้วก็เชื่อว่ารางวัลเนี่ยจะไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมในอนาคตเนี่ยลิซ่าต้องคว้าอีกหลายรางวัลที่มันใหญ่กว่านี้แน่นอนครับผม เพราะว่าน้องเนี่ยเจิดจรัสแจ่มจ้าแจ่มว้าวจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็ดูรูปกันไปเพลินๆนะครับผมเซฟมาให้ดูกันนะครับ ดูไปแบบเพลินๆสบายๆนะฮะ สวยจริงๆนะครับผมนะ มาให้ฟังประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ